เก่งครับบายจุ๊บจุ๊บ
หมอประจำตำแหน่ง
อ่าน้องบีมลบออกมาแล้วป๊าเปิดประตู
ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นไป
อ้าวน้องบีมจะไปโรงพยาบาลนะคะวันนี้ ไปหาคุณหมอฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ
นครปฐมเหรอ
อืม
อะไรหมอนัดเหรอ
น้องบีมชอบรถฟีดใช่เปล่า
เพราะหมอนัดเหรอ
หมอน
อ้าว รถครอบครัวนะน้องบีมชอบใช่ไหมครับเดินได้เยอะเลยใช่เปล่าเดินทะลุได้เลย ใช่ไหมครับ ฟีด ใช้ฟีดปะ
เยอะ
รถฟีด รถไทยรถของใครครับ ของน้องบีมไหมครับ
น้อง
โอ้ของน้องบี
เอ้ป้า
ม
ไปนครปฐมอ่ะ
ของน้องบีมเดินได้สบายเลย
ตัดต้นไม้เปล่า โตอ่ะ เอายังไม่เป็นสนิมนะ
เดินทะลุได้เลยอ่ะเก่งจังเลย
เวลาเข้าหนาวแล้วคราวนี้จะต้องแต่ง
อ่าเตรียมพร้อมเดินทางบ๊ายบายด้วยเตรียมพร้อมเดินทาง ใช่ไหมครับ ปิดประตูแล้วนะ เก้าเก้าลูก ไป หาคุณหมอก่อนค่อยขึ้นใหม่ ค่ะเด็กดีไปฉีดยามาก็ได้รางวัลนะครับไป เข้าเซเว่น เก้า ดูสิ มีอะไรกินบ้าง นี่นี่ ว่าใครเอาแก้วแป้ เติมบัตรร้อยหนึ่งนะคะ ได้เอาอะไรอีก
โอ้ สามสิบ
ขนมปัง
หยิบอะไรอะเยลลี่เทปอีกแล้ว ที่บ้านหมดแล้วเหรอ ที่เห็นซื้อไปสามอันอยู่ไหนหมด
กินสาม
โอ้ไม่เอาแล้วน้องบีมที่บ้านยังกินไม่หมดเลยลูก มาเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเอาช็อกโกแลตอย่างเดียวพอเอาเก็บไว้นี่เก็บไว้ที่ นี่นี่อยู่นี่ครับอ่าเก็บไว้ กินอย่างอื่นดีกว่าป่าว่า เยลลี่เทปที่บ้านมีสามอันอยู่ในตู้เย็นนะลูก
ปังเป็นตู้
เอาปีโป้อีกแล้ว ปีโป้ไม่เอาหรอกลูกเอาไปเก็บไว้ที่ป่ะ ช็อกโกแลตอย่างเดียวพอ อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ปีโป้เก็บไว้เร็ว อ่าปีโป้เก็บไว้นะครับเก่งมาก เฉาก๊วยเวลาน้องบีม เนี่ยเฉาก๊วยกินได้อ่ะ อ่ะเอาเอาไว้กินกับมาที่บ้านเฉาก๊วยเอาไหม อร่อยนะ
ดีๆนะถึงเป็น แต่ปะเร็วจ่ายตังค์ เอายัง โอ้ย นี่ไม่วางเลย อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บไว้
เป่าได้นะ เป่าได้เพื่อเขาจะเล่นนี่ไง
เป้าไงอะ
ปลายมันมีปีเป่า
กี่บาท
ค่ะแปดบาท
อ่าไป